ริดสีดวงฝังเข็มหายนะฮะ
ครับ
ฝังเข็มริดสีดวงพอเราพูดถึงฝังเข็มทุกกรณีคนไข้จะมักจะคิดว่าไปปวดตรงไหนก็ฝังตรงนั้นเป็นตรงไหนก็ฝังตรงนั้น
ซึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่ริดสีดวงนี่เวลาฝังเข็มเนี่ยจุดจะอยู่ที่มือต้นมือด้านใน
ต้นมือด้าน
ด้านใน
ด้านใน
นะฮะ
อืม
ตรงอยู่ตรงบริเวณแถวนะฮะมือ
ครับ
นะครับแล้วก็มีด้านหลังนะฮะ
ด้านหลังด้วย
ด้านหลังก็จะมีตรงตรงเอว
เห็นไหมครับด้านหลังด้านหลัง
นะฮะอ่าด้านหลังนะฮะ
ด้านหลังนะครับ
ตรงตรงนี้ก็จะมีสองจุดนะฮะตรงจะมีสองจุด
นะครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ
นะฮะตรงนี้จะมีสองจุดนะฮะมือสองจุดเอวสองจุด
ครับ
นะฮะแล้วก็น่องอีกสองจุด
อืม
ตอนน่อง
ริดสีดวงฝังหกจุด
หกจุด
ครับ
นะฮะ
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับบริเวณที่เป็นเลย
ไม่เกี่ยวจริงๆเรื่องสีดวงเนี่ยจุดหลักจริงๆอะนะ
ครับ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงมือ
ที่ที่ต้นมือนี่
ใช่หมอหลายคนที่หมอแพทย์จีนเราเนี่ยเป็นที่สีดวงนะเขาฝังเข็มด้วยตัวเองคนฝังยังไงผมนั่งฝังไง
<laughs>
การฝังเข็มรักษาเรื่องริดสีดวงนี้ค่อนข้างจะดีมากเห็นผลชัดเจนตอนริดสีดวงหายเร็วผมเคยเจอเคสหนึ่งค่อนข้างหนักหนักขนาดไหนริดสีดวงอยู่ข้างใน
ครับ
นะฮะเวลาถ่ายเข้าห้องน้ำหลุดออกมาสามนิ้ว
ลำไส้ใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับแล้วเวลาเข้าห้องน้ำเสร็จต้องใช้มือยกขึ้นไปถ้าหากว่าเบาหน่อยถ้าหลุดออกมามันจะขึ้นไปเองได้แต่ถ้าหนักๆนิดนึงยกขึ้นไป
อืม
ฝังไปอยู่ห้าหกครั้งมั้งก็จะไม่มีหลุดออกมาเลย
ครับ